Honda Civic ครับ 1.8 EL ปี 2016.17 นะครับ เป็นปี 16 ราคาเพียงแค่ 647,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเดือนละไม่เกิน 11,000 บาท อันนี้ฟรีดาวน์และคันนี้พิเศษกว่า 1.8 EL ธรรมดาด้วย พิเศษกว่ายังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ มาเชิญเลยนะครับผม สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car ครับผมนะฮะวันนี้ก็วินมีรถ 1 คัน 1 รุ่นมานำเสนอนะครับคันนี้เรียกว่าถูกใจสาย H แน่นอนนะครับผมคันนี้เป็นเจ้า Honda Civic ครับ 1.8 EL ปี 2016.17 นะครับเป็นปี 16 ที่ผลิตช่วงปลายปีนะกุญแจสามารถเปิดรถสตาร์ทรถได้ โดยไม่ต้องเข้าไปในรถเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้วอร์มแอร์ไว้ก่อนได้เลยนะคันนี้ราคาหลังหักส่วนลดแล้วเรียกว่าถูกมากๆเลยนะครับราคาเพียงแค่ 647,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนเดือนละไม่เกิน 11,000 บาท อันนี้ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ได้ส่วนลดสูงสุดถึง 50,000 บาทเลย หรือเลือกรับเป็นการรับประกันนะครับเรียกว่าเต็มที่กันเลยนะ 2 ปี 20,000 โล เครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกเรียกว่าจัดกันให้เต็มๆเลย และคันนี้พิเศษกว่า 1.8 EL ธรรมดาด้วยพิเศษกว่ายังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ มาเชิญเลยนะครับผมคันนี้ก็รูปลักษณ์ถ้าดูเผินๆอาจจะเหมือนทั่วๆไปแต่จริงๆไม่ใช่คันนี้พิเศษกว่าแน่นอนนะกระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมมาเรียบร้อยนะครับก็ตามสไตล์ของตัว EL นะไฟเป็นโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light นะครับอยู่ด้านข้างขอบไฟนะครับผมแล้วก็สังเกตที่ กันชนด้านหน้าจะมีสเกิร์ตนะ แบบนี้นะครับด้านข้างมีแบบนี้นะครับผมด้านท้ายก็มีสเกิร์ตด้านท้ายแล้วก็สปอยเลอร์แน่นอนครับชุดแต่งของ Honda ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากตัว Modulo ตัวนี้นะครับนี่คันนี้ก็ล้อแม็กติดรถมาเลยเดิมๆนะครับแต่ยางเนี่ยไม่ใช่ติดรถมานะยางเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะเป็นปี 2020 ซึ่งสามารถใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะออกไปยังไม่ต้องทำอะไรนะเอาไปขับก่อนเติมน้ำมันขับไปก่อนสบายๆนะครับผมนะแล้วก็ คันนี้เรียกว่าน่าใช้งานมากๆรถไมล์ไม่ได้เยอะนะเดี๋ยวไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปก็อย่างที่แจ้งเลยผ่อน 10,000 ไม่เกิน 11,000 แล้วกันนะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดโอนนะรถสวยเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกรอไมล์แน่นอนที่สำคัญได้ชุดแต่งไปฟรีๆเลยนะไม่ได้บวกเพิ่มในราคารถเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างกันเปิดมาเลย Honda แผ่นเพจนะครับก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับบอกเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับต้องไม่มีรอยไขรอยขยับนะครับผมซึ่งบ่งบอกได้ถึงว่ารถสวยและเดิมมากๆแน่ๆนะครับผมแล้วก็ลองดูสังเกตตรงหัวน็อตตรงประตูนะครับไม่เคยแกะไม่เคยไขนี่รวมถึงรอยอาร์ครอยเชื่อมจุดสปอตจากโรงงานนะยังอยู่เดิมครบเลย คันนี้แน่นอนภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับเบจครับเนื่องจากสีตัวรถด้านนอกเนี่ยเป็นสีเข้มนะเรียกว่าเป็นสีดำเนาะก็ จะเป็นสีเบจด้านในนะครับก็ให้ความสว่างนะดูกว้างขึ้นนะดูกว้างขึ้นนะครับกว่าที่รถที่เป็นสีดำนะใครชอบสบายตาดูสว่างสว่างก็แนะนำนะครับภายนอกอาจจะเป็นสีดำแต่ภายในสว่างจ้าเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้เนี่ยที่คุณลูกค้าได้เห็นทุกท่านนะแค่ล้างเบาแล้วเอามาถ่ายให้ดูเลยนะครับได้ดูสภาพแบบเดิมๆมาแบบไหนเดี๋ยวไปแบบนั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจัดการขัดเคลือบสีเก็บงานให้เรียบร้อยทุกจุดทุกไอ้นี่เลยนะครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวดูด้านข้างกันบ้างอีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่นะครับก็ลองดูลองรับชมกันเลยครับด้วยตาสองตาของท่านเลยนะแล้วก็ฟังเสียงผมไปด้วยนะครับผมคันนี้มันเดิมจริงๆนะครับแล้วก็สวยคุ้มค่าในราคาที่คุณลูกค้าจ่ายนะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วก็อย่างที่แจ้งเลย 647,000 บาทนะครับ 647,000 บาท Honda Civic EL นะครับ EL ปี 2016.17 นะครับผมดูครับด้านท้าย มีสปอยเลอร์นะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายมาเรียบร้อย นี่เรียกว่าหล่อๆแบบนี้เลยนะ ได้ไปแบบนี้เลยนะครับเดิมๆไม่มีถอดอะไรเลยสักชิ้นนะครับ ถ้าลูกค้าบางคนบอกว่าโหบิ้วมาแล้วหรือเปล่าทำสีมาแล้วหรือเปล่าขออนุญาตพี่บิ๊กครับ มาดูตรงนี้รอยชอล์กยังอยู่เลยนะยังไม่ได้ขัดด้วยซ้ำนะแค่ล้างเบานะครับแล้วเอามาถ่ายกันให้ดูเลยนะคันนี้ก็ทะเบียนเป็นขอนแก่นอยู่4267ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเคยฟรีเช่นเคยครับผมค่าโอนค่าดำเนินการ เรียกว่าหล่อลงตัวนะชุดแต่งก็เป็นสำนักแต่งที่เป็นของ Honda โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับผมมาแล้วมาดูด้านท้ายกันบ้าง ล้อไหลก็ตามสไตล์ Civic ครับเดิมๆเป็นล้อเล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับผมส่วนด้านท้ายถาดท้ายนี่ครับลองดูเลยรอย ยาแนวจากโรงงานนะรวมถึงด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเดิมๆเลยเมื่อกี้ผมแอบมาดูให้แล้วนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับได้รถสวยรถเดิมแน่นอนนะมาดูที่ Perfect Car นะครับผมนะ เนี่ย ลงตัวมากๆนะไฟท้าย ชุดสเกิร์ตนะครับรวมถึง สปอยเลอร์นะครับเล็กๆไม่ใหญ่นะครับถ้าสไตล์ตัว RS เนี่ยก็จะเป็นสปอยเลอร์ที่มันกว้างกว่านี้แล้วกันมันก็จะเหมือนกับว่าบางท่านก็อาจจะไม่ชอบถ้าชอบแบบ clean ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์แต่งมาให้แล้วนะครับลงล้อแม็กจัดทรงใส่โช้คเดียวหล่อเพิ่มเติมเลยและถ้าใครอยากเปลี่ยนล้อแม็กอยากใส่โช้คเพิ่มเติมนะ ลอง inbox เข้ามาได้เป็นเคสเลยนะก็คือเราจะเอาส่วนลดของเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยไปจัดการให้หรือใครอยากมีงบเพิ่มเติมก็จัดสรรมาได้เลยนะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงนะแต่เบื้องต้นเนี่ยฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 ไม่เกิน 11,000 บาทนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูออปชันด้านในกันบ้างนะครับ โอเคเปิดมาเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ central lock มาให้เรียบร้อยนะฮะปรับกระจกได้ซ้ายขวาพับกระจกตรงนี้นะครับกระจก2บานหน้าเป็นออโต้ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าปกตินะครับผมเปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับเท่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ P รถปลดล็อกเนี่ยมันสามารถกดเปิดได้เลยอยู่แล้วนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้าก็ด้านนี้นะครับตัวนี้ก็มี traction control มาเรียบร้อยนะครับ ช่วยออกตัวกันลื่นไถลนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึง เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมนะคันนี้ มาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับคันนี้ไมล์ 138,781 กิโลณวันที่ถ่ายคลิปนะวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นะวันนี้นะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยมาได้เดิมๆแบบนี้เลยกุญแจแบตใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับน้ำมันใกล้จะหมดก่อนออกรถเรามีคูปองน้ำมันให้คุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะใครสนใจก็รีบโทรรีบติดต่อเข้ามาเลยนะรถสวยๆแบบนี้นะ Civic FC ที่แต่งมาแล้วชุดแต่ง Modulo แบบนี้ถ้าไปซื้อเองนี่น่าจะมี เงินใช้เงินไปจำนวนหนึ่งอยู่แล้วกันแต่ของเราเนี่ยมาแบบไหนเราขายแบบนั้นไม่มีบวกไปในราคาเพิ่มนะครับผมมาแล้วก็มาดูออปชันกันบ้างนะฮะไฟหน้าออโต้เรียบร้อยนะคันนี้นะครับมี cruise control อยู่ด้านขวามือนะครับปรับเซตความเร็วได้ตรงนี้เลยนะครับผมรวมถึงรับสายวางสาย ควบคุมเครื่องเล่นผ่าน มือ ท่านได้เลยนะครับโดยไม่ต้องละออกจากพวงมาลัยนะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับผมนี่ โอเค นี่เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับผม อุณหภูมิยังไม่แยกอิสระนะครับก็เป็น2ฝั่งตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยเมื่อกี้เห็นสักครู่ นะครับรองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับตัวนี้น่าจะอัปเดตมาแล้วนะของ Honda นะครับมีอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับผมน่าจะอัปเดตมาเรียบร้อยนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะเบรกโฮเบรกมือเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยให้ความเรียกว่าหรูหรามากๆนะบางรุ่นรถเก๋งไซส์ใหญ่ยังไม่มีเลยนะแบบนี้นะเบรกที่เป็นไฟฟ้านะครับระบบ Econ ช่วยในการประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงนะครับนอกจากตัวนี้จะเติม E85 ได้แล้วนะครับก็ ประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับโดยใช้โหมดที่ติดให้มากับรถเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูหัวใจของคันนี้กันบ้างด้านหน้านะแล้วก็ฝากระโปรงว่ารถมีเคยทำอะไรมาบ้างไหมนะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับเชิญครับ โอเคครับผมนะเราก็มาถึงด้านหน้ากันแล้วนะตอนนี้นะครับผมก็เปิดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยไปดูกันใกล้ๆกันอีกสักนิดนึงนะสติ๊กเกอร์เดิมๆ บอกเลขเครื่อง เลขตัวถังนะครับผมนี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะสติ๊กเกอร์มอกนะครับคันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูมานะผ่านตามาเนี่ยฝากระโปรงอาจจะมีทำสีมาบ้างนะครับผมสังเกตจากยางรอบๆเนี่ยมันดูแข็งไปสักนิดนึงนะแล้วก็มีรอยไขมาเล็กน้อยส่วนคานข้างคานหน้าเนี่ยเดิมๆแน่นอน 100% ไม่มีแกะไม่มีไขนะไม่มีขยับแน่นอนนะครับสังเกตจากน็อตบางจุดเนี่ยยังมีรอย marker จากโรงงานอยู่เลยนะครับผม ก็เป็นรถ1คันที่น่าใช้งานไมล์ 130,000นะรถปี 2016 ปีนี้ก็เข้าปีที่ 6 แล้วอายุรถนะครับผมก็ตกปีละ 20,000 โลนิดๆนะ 20,000 โลนิดๆนะครับก็เป็นปกติของรถเก๋งที่ใช้ในยุคปัจจุบันนะปีละ 20,000 โลนะครับถ้าใช้น้อยกว่านี้ก็อาจจะบางท่านอาจจะใช้น้อยกว่านี้ก็มีนะครับผมแต่คันนี้ก็ ราคาสมเหตุสมผลไม่สมเหตุสมผลครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกนิดนึงนะคันนี้เป็นเจ้า Honda Civic นะครับ 1.8 EL ปี 2016.17 ครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Modulo แบบนี้นะสีดำดุๆหล่อๆแบบนี้โครงสร้างสวยเดิมทั้งคันยางปี 20 นะครับคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็ราคาค่างวดเริ่มต้นเพียง 10,000 ไม่เกิน 11,000 บาทแน่นอนนะครับออกรถ 999 บาทฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทเช่นเคยนะครับรับประกันได้สูงสุด 2 ปี 20,000 โลเลยแล้วเราก็มีสมุดรับประกันให้ชัดเจนครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับผม โอเคนะครับคันนี้ก็เป็นสมุดรับประกันนะครับเป็น book service นะครับ service book ของทาง Perfect Car ของเรานั่นเองนะฮะก็จะมีบอกนะครับ รุ่นรถนะครับสีรถเลขตัวถังเลขเครื่องนะครับทะเบียนนะครับผมชื่อข้อมูลผู้อยู่ที่อยู่เจ้าของรถนะครับแล้วก็ชื่อพนักงานขายนะครับถ้ามาซื้อกับวินก็จะเป็นมนัชชัยจันครบนะตรงนี้นะครับผมเบอร์โทรพนักงานขายนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรออฟฟิศ ลายเซ็นเจ้าของรถรวมถึงลายเซ็นผู้จัดการครับ ว่าผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นรายการตรวจเช็คนะครับ25 รายการให้ก่อนส่งมอบนะครับผมรวมถึงถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าทุกท่านนะฮะก็จะมีชื่อช่างแล้วเราก็ระบุเลขหมายไว้ด้วยเพราะว่ามีผลในการรับประกันของเรานะครับผมก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะ Honda Civic คันนี้นะสวยๆแล้วหล่อแบบนี้ใครหาอยู่รีบกันเข้ามาเลยนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ Perfect Car เราทุกคนนะครับยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ